นักเรียนมาตอบแบบฝึกหัดแบบซิสทรานนะคะ โจทย์ให้สารให้สารประกอบมาเป็นโครงสร้างแบบเส้นตรงนะคะ ทีนี้เราจะวาดโครงสร้างให้เป็นซิสทรานเนี่ยทำยังไงใช่ไหมคะ ในลักษณะรูปนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างแบบลักษณะสมมาตรนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาตัวคาร์บอนที่สร้างพันธะคู่กันนะคะ ครูจะใช้ปากกาสีน้ำเงินนะคะ ทำให้เห็นว่าคาร์บอนตัวนี้ นะคะและคาร์บอนตัวนี้ นะคะ อ่ะสร้างพันธะคู่ด้วยกัน นะคะก็คือจะต้องเอาตัวพันธะคู่ไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็มาพิจารณาหมู่เกาะตัวที่เหมือนกันนะคะ อ่ะตัวที่เหมือนกันก็จะมี นะคะ C คาร์บอน ตัวนี้เกาะกับ H ไฮโดรเจน C คาร์บอนตัวนี้เกาะกับ H ไฮโดรเจนนะคะหมู่เกาะอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเมทิลเหมือนกัน นะคะ ก็ถ้าแบ่งซ้ายขวาอย่างนี้นะคะจะเห็นว่าคาร์บอนตัวนี้มีหมู่เกาะเป็น H ไฮโดรเจนและเมทิล คาร์บอนตัวนี้ก็มีหมู่เกาะเป็น H ไฮโดรเจนแล้วก็เมทิลถ้าเราจะวาดโครงสร้างแบบซิสนะคะเราก็จะวาดตัวที่เหมือนกันเนี่ยอยู่ด้านเดียวกันใช่ไหมคะอ่ะให้เริ่มวาด คาร์บอนต่อพันธะคู่กับคาร์บอนนะคะหมู่เกาะ นะคะ บนเป็นไฮโดรเจนเหมือนกัน ล่างเป็นเมทิลเหมือนกัน นะคะถ้าโจทย์ถามว่ามันเป็นไอโซเมอร์แบบซิสทรานไหมก็ให้เราวาดโครงสร้างก่อนถ้าวาดได้ก็คือเป็นไอโซเมอร์แบบซิสทรานแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในลักษณะสมมาตรแล้วก็ไม่มีตัวที่เหมือนกันมาเกาะเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเป็นซิสทรานได้นะคะอ่านักเรียนก็มาวาดแบบทรานนะคะ นะคะถ้าวาดแบบทรานนะคะก็ ให้เริ่มจาก C คาร์บอน นะคะสร้างพันธะคู่กันนะคะตัวที่เหมือนกันเกาะกันในลักษณะ ทะแยงนะคะเอาเมทิลเกาะกันแบบทะแยง แล้วก็ H ไฮโดรเจนเกาะกัน แบบทะแยงนะคะนี่ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะครูจะยกประมาณ สามสี่ ตัวอย่างนะคะ มาดูโจทย์ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองนะคะตัวที่อยู่ตำแหน่งพันธะคู่เนี่ยอยู่ตรงนี้จะเห็นว่า มีลักษณะที่ไม่สมดุลนะคะก็คือ อ่า ตัวที่ เริ่มแรกนะตัวที่สร้างพันธะคู่ นะคะ ก็คือ C กับ C นะคะ ทีนี้ C ตัวซ้ายเนี่ยมี หมู่เกาะก็คือ H นะคะ ส่วน H สองตัวนะคะ อ่า ส่วนทางขวาเนี่ยก็คือ C ตัวที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยก็จะมี H มาเกาะแล้วก็มีหมู่โพพิลมาเกาะ ใช่ไหมคะ อ่ะ ถ้าเกิดจะวาดแบบซิสทรานเนี่ยนะคะ ก็ จะวาดได้แบบนี้ นะคะ แต่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันไม่ได้เป็นแบบซิสทรานนะคะ คือไม่ตรงตามนิยามของซิสทรานนะคะ อา C ตัวซ้ายมี ไฮโดรเจน สองตัว นะคะ ขวาก็มี ไฮโดรเจน นะคะ กับ โพพิล อ่ะ ทีนี้นะคะ ถ้านักเรียนบอกว่าสมมุตินะ สมมุติ ถ้านักเรียนบอกว่าแบบนี้ค่ะ คือ มีไฮโดรเจนเหมือนกันสองฝั่ง เป็นซิสนะ แล้วก็นี่ก็ไฮโดรเจนอีกนะคะ ก็ถ้าเกิดปิดตัวนี้มันก็เป็นทราน ถ้าปิดตัวนี้มันก็เป็นซิส เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นซิสกับทรานในในรูปร่างเดียวกันนะคะ มันก็คือไม่ได้เรียกว่าเป็นไอโซเมอร์แบบซิสหรือทรานนะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะไม่สามารถนะคะเขียนเป็นไอโซเมอร์แบบซิสกับทรานอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ อ่ะก็จะมาดูตัวอย่างที่สาม มาที่ข้อสามนะคะ ให้นักเรียนพิจารณานะคะ ตัวที่สร้างพันธะคู่กัน ซึ่งก็คือ C สองตัวนี้ นะคะ และจากนั้นให้นักเรียนพิจารณาหมู่เกาะทั้งหมด นะคะ ของเอา C ตัวซ้ายก่อนนะ จะใช้ปากกาสีแดงนะคะ หมู่เกาะแรกเป็นเอทิล อันที่สองเป็นเมทิล นะคะ ส่วน นะคะ C ตัวที่อยู่ฝั่งขวามีหมู่เกาะเป็นไฮโดรเจนกับเมทิล นักเรียนจะเห็นว่ามีเมทิลกับเมทิลเหมือนกันแบบนี้เนี่ย นะคะ สามารถวาดให้เป็นซิสกับทรานได้นะ เอาโครงสร้างแบบซิสก่อนนะคะ อ่ะก็จะได้เป็น วาด C นะคะ สร้างพันธะคู่กับ C นะคะ เอาหมู่เกาะนะคะเมทิลไว้บนเหมือนกัน ส่วนตัวล่างที่ไม่เหมือนกันก็จะมีเป็น C ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมี เป็น หมู่เอทิลนะคะเกาะอยู่ ส่วนขวาก็จะเป็น ไฮโดรเจนนะคะต่อไป ถ้าเป็นแบบทรานส์ นะคะเราจะวาด C คาร์บอน สร้างพันธะคู่กัน C ตัวซ้ายนะคะ มีหมู่เมทิลเกาะอยู่ด้านล่าง C ตัวขวา มี เมทิลเกาะอยู่ด้านบนนะคะ C ตัวขวามีไฮโดรเจนเกาะอยู่ C ตัวซ้ายมีเมทิลเกาะอยู่นะคะ อ่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อ่ะก็จะเห็นว่าที่มันเป็นซีสนะคะเพราะว่า มีหมู่เมทิลเหมือนกัน แล้วก็ที่เป็นทรานนะคะก็มีหมู่เมทิลอยู่ในลักษณะทะแยงมุมกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าเป็นไอโซเมอร์แบบซีสและทรานได้นะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อสี่นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าโจทย์ข้อสี่นะนะคะ ลักษณะค่อนข้างสมมาตรแล้วก็หมู่เกาะเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะอ่ะก็จะดูพิจารณา C สองตัวนี้ นะคะ C ตัวซ้ายและ C ตัวขวานะคะมี หมู่ อันนี้ต้องเป็น ซี สอง นะนักเรียน นะคะอ่ะ C นะคะมีหมู่เอทิลมาเกาะแล้วก็มีไฮโดรเจนมาเกาะ นะคะตัวขวาก็เช่นกัน มีเอทิลแล้วก็มีไฮโดรเจน นะคะเมื่อวาดไอโซเมอร์แบบซิสนะคะก็จะทำให้วาดได้ว่าให้เริ่มจาก C double bond C นะคะ H ไฮโดรเจน นะคะ อยู่บน แล้วก็เอทิลเกาะตัวซ้ายอยู่ล่าง อ่ะ นะคะ ก็จะได้ cis นะคะ ก็คือแบบนี้ ต่อไป trans นะคะ ก็ วาดด้วยสีม่วง นะคะ เริ่มต้นจาก C double bond C นะคะ H อยู่บน H อยู่ล่างทะแยงกัน นะคะ อันนี้ เอทิล ซี เอช สอง ซี เอช สาม เอทิล ซี เอช สอง ซี เอช สาม นะคะ อยู่เป็นไอโซเมอร์แบบ trans นะคะ ก็คือ นะคะ อยู่ในลักษณะทะแยงกัน นะคะ ครูก็ จบแบบฝึกหัดนี้นะคะ เท่านี้